กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ค่ะของ Most News นะคะในช่วงของ Science for Future ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะต้องบอกว่าเรื่องของความต้องการที่จะบริโภคนะคะเนื้อโคคุณภาพนะคะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ จึงทำให้เกษตรกรหันมาพัฒนานะคะแล้วก็มีการยกระดับในเรื่องของการผลิตโคเนื้อคุณภาพ เพื่อเป็นการสนองนะคะต่อความต้องการของตลาดภายในประเทศที่กำลังมีการขยายตัวมากยิ่งขึ้นนะคะมันในขณะนี้ค่ะ ทั้งตลาดในเรื่องของตลาดโมเดิร์นเทรดนะคะรวมถึงร้านปิ้งย่างที่มีขึ้นมากมายค่ะ โดยเฉพาะโคพันธุ์กำแพงแสนนะคะ โคพันธุ์บรามันชาโรเล่นะคะ เป็นต้นค่ะ ซึ่งถือว่าพันธุ์เหล่านี้เป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงค่ะ และล่าสุดค่ะทางด้านของกรมปศุสัตว์นะคะ ก็ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรใช้น้ำเชื้อแช่แข็งโคพันธุ์เนื้อบรอนดาคิแตนขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการผลิตลูกโคเนื้อคุณภาพนะคะในการที่จะป้อนเข้าสู่ตลาดถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะเป็นพันธุ์ใหม่ ๆ ที่เข้ามานำเสนอให้ตลาดใหม่
ค่ะ
ๆ นั่นเองค่ะ โดยมีคุณสมบัตินะคะพิเศษอยู่ที่เนื้อนุ่มค่ะ แล้วก็ไขมันต่ำค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันในช่วงของ Science for Future กันเลยค่ะ
ปัจจุบันความต้องการการบริโภคเนื้อโคคุณภาพ นับวันมักจะเพิ่มมากขึ้นทำให้เกษตรกรหันมาพัฒนาและยกระดับการผลิตโคเนื้อคุณภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดภายในประเทศที่กำลังขยายตัว ทั้งตลาดโมเดิร์นเทรดและร้านปิ้งย่าง โดยเฉพาะโคพันธุ์กำแพงแสน บรามัน ชาโรเลน ซิมเมทัล และแองกัส ที่ได้รับความนิยมสูงล่าสุดกรมปศุสัตว์ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้น้ำเชื้อแช่แข็งโคเนื้อพันธุ์บลอนดาติแคนเพื่อเป็นการผลิตลูกโคเนื้อคุณภาพป้อนเข้าสู่ตลาดโดยมีคุณสมบัติพิเศษคือเนื้อนุ่มและไขมันต่ำด้านนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตรองอธิบดีกรมปศุสัตว์บอกว่าโคเนื้อพันธุ์บลอนดาคิแตนเป็นโคเนื้อสายพันธุ์ฝรั่งเศสมีขนาดลำตัวใหญ่และลำตัวยาวมีช่องอกและสะโพกใหญ่มีกล้ามเนื้อที่เด่นชัดแม่โคจะมีความสูงเฉลี่ยประมาณ 150 เซนติเมตร มีน้ำหนักระหว่าง 850 ถึง 1,000 กิโลกรัม และมีกระดูกเชิงกรานกว้างทำให้คลอดลูกง่าย แม้ว่าลูกโคนั้นจะมีขนาดใหญ่ ส่วนพ่อโคนั้นจะสูงเฉลี่ยประมาณ 160 เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ระหว่าง 1,200 ถึง 1,500 กิโลกรัม ซึ่งโคเนื้อพันธุ์นี้มีเนื้อใสเชื่อง เขามีลักษณะโค้งลง มีสีเหมือนเปลือกข้าวโพด จมูกสีชมพู กีบสีซีด ให้เนื้อคุณภาพดี เนื้อมีความละเอียดและนุ่มมาก อีกทั้งยังมีไขมันที่น้อย จึงเป็นที่นิยมของผู้บริโภคเนื้อที่มีไขมันต่ำ และที่สำคัญเนื้อโคพันธุ์นี้มีความทนทานต่อสภาพภูมิอากาศที่หลากหลาย สามารถที่จะเลี้ยงได้ในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นจัดถึง 30 องศาเซลเซียส จนถึงร้อนจัดหรือประมาณ 40 องศาเซลเซียส ซึ่งไม่มีผลกระทบต่อการกินอาหารเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่น่าสนใจซึ่งสามารถที่จะนำไปพัฒนาพันธุ์โคเนื้อไทยได้ดี เพราะมีทั้งพันธุกรรม ด้านการสร้างกล้ามเนื้อการเจริญเติบโต ความสามารถในการทนอากาศร้อน และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ในการดูแลรูปแบบการเลี้ยงในประเทศไทยได้เป็นอย่างดี ด้านนายสัตวแพทย์อภิรักษ์อุทธาหัวหน้าศูนย์ผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งพ่อพันธุ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าทางกรมปศุสัตว์ได้นำตัวอ่อนหรือ embryo โคเนื้อพันธุ์บอนคาดิแตนจากประเทศฝรั่งเศสเข้ามาฝากอุ้มบุญในแม่เนื้อโคของไทยเมื่อปี 2550 เพื่อเป็นการสร้างพ่อพันธุ์โคเนื้อคุณภาพ เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับเกษตรกรที่ต้องการเลี้ยงโคเนื้อคุณภาพดี แต่มีปัญหาด้านการจัดการ โดยเน้นกลุ่มแม่โคที่มีสายพันธุ์ยุโรป อาทิพันธุ์ชาโรเลต แองกัส และซิมเมนทอน เป็นต้น เพื่อให้สามารถผลิตลูกโคเนื้อที่มีคุณภาพสูงป้อนตลาดได้ ซึ่งล่าสุดตอนนี้ทางกรมปศุสัตว์มีพ่อพันธุ์โคเนื้อพันธุ์บลอนดาคิแตนจำนวน 3 ตัว อยู่ในการดูแลของศูนย์ผลิตน้ำเชื้อแช่แข็ง พ่อพันธุ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยพ่อพันธุ์ 2 ตัวนั้นสามารถที่จะรีดน้ำเชื้อได้แล้ว มีกำลังการผลิตน้ำเชื้อแช่แข็ง เพื่อรองรับความต้องการของเกษตรกรได้กว่าปีละ 30,000 โดส ส่วนอีกหนึ่งตัวอยู่ที่ประมาณ 6 เดือน หากโตเต็มที่และสามารถใช้งานได้ คาดว่าจะมีกำลังการผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งได้ไม่น้อยกว่าปีละ 4.5 หมื่นโดส อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาทางกรมปศุสัตว์ได้ผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งโคเนื้อพันธุ์บลอนคาติแคนอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาทางกรมปศุสัตว์ได้ผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งโคเนื้อพันธุ์บลอนคาติแคนอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาทางกรมปศุสัตว์ได้ผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งของโคเนื้อพันธุ์บลอนดาคิแตนและให้การสนับสนุนน้ำเชื้อที่ผลิตให้แก่หน่วยงานของกรมปศุสัตว์ไปแล้วกว่า 132,394 โดส แยกเป็นศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพสระบุรี 2,389 โดส ชลบุรี 3,276 โดส นครราชสีมา 11,503 โดส ขอนแก่น 300 โดส เชียงใหม่ 4,608 โดส พิษณุโลก 2,870 โดส ราชบุรี 22,012 โดส สุราษฎร์ธานี 22,154 โดส สงขลา 43,776 โดส และศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพอุบลราชธานี 19,506 โดส นอกจากนี้ยังมีเกษตรกรได้นำน้ำเชื้อแช่แข็งของเนื้อโคดังกล่าวไปผสมเทียมของเนื้อโคในฟาร์มแล้ว ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้
ขอบคุณคุณสรนันท์เขื่อนเพชรนะคะสำหรับสกู๊ปดีๆที่น่าสนใจในวันนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมหรือว่าคนที่สนใจแล้วก็มีพฤติกรรมเรื่องของการบริโภคโคเนื้อ
ใช่ค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วน่าจะยิ้มปริ่มและมีความสุขมากที่สุดนะคะเมื่อประเทศไทยของเรานั้นก็มีพันธุ์โคเนื้อที่ดีที่เหมาะสมแก่การรับประทานและคุณสมบัติพิเศษล่าสุดนั่นก็คือเนื้อนุ่มและไขมันต่ำเรียกว่ารับประทานทั้งสุขกายสบายใจมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายไม่ต้องกังวลเรื่องของผลที่จะตามมาหลังจากการบริโภคนั่นเองค่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะคะวันนี้เวลาของ
ค่ะ ค่ะ
Most News นั้นหมดลงแล้วค่ะเราสองคนทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ